Xin chào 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 เวียดนาม day สุดท้ายค่ะ เขาเคลมนะ เขาเคลมว่าเป็นของเรานะ ฟังนะ
อันนี้อร่อยมาก
อันเนี้ยอร่อยมาก ตักเลย
ได้จ้ะ
<laughs> กินกับอันนั้นอร่อยมากแม่ขนมปังร้อนๆเฮ้ยมันเป็นสอง layer เหรอแฮมอันเนี้ย
ใช่ มันเป็นหนัง มันมีสองแบบ
อ่า กูเป็นทาสรักสิ่งนี้มาก แล้วเขาแบบ ดูนะ
คนดูนะ
มึง อร่อยมาก
ได้ปรุงไหมไม่ได้ปรุงไม่ได้
ไม่ต้องปรุงเลย เค็มหน่อยๆ อร่อยเลย อืม
ถ้าอร่อยจริงไม่ต้องปรุง
อืม แบบไม่ต้องปรุงอ่ะ อืม กรอบมากนะ นี่
เออ
หวานมาก
เบบี้
หวานอ่ะ
ถ้าเป็นบ้านเราก็ เสียงหมู เรียกว่าอะไรไม่รู้
ผักบ้านเขาสดชื่นมากเลยอ่ะ อืม กินผักก่อนกินข้าวด้วยนะคะ วันนี้เป็นเมนูที่เหมือนเดิม เหมือนกับเมนูเมื่อวานแต่ว่าเมนูเส้นก็คือจะเปลี่ยนไป
เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเป็นอะไรวะ
อย่างเมื่อวานเป็นเฝอเนื้อ วันนี้ก็จะเป็นแบบ บะหมี่หมูแดง แล้วก็เมนูที่มันเป็นสตูของเมื่อวานอะเป็นเมนูหมู ก็จะเปลี่ยนเป็นเมนูเนื้อ แล้วก็ฝั่งไอ้ตรงข้าวต้มอะตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ เมื่อวานเป็นข้าวต้มไก่ปะ วันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบ
เมื่อวานเป็นข้าวต้มมาเป็นข้าวต้มกับพาสต้า
โจ๊ก อืม
วันนี้เป็นก็เป็นข้าวต้มนะแต่อันนี้ไปแล้ว
แล้วก็เมนูที่เป็นคาร์โบไฮเดรตอ่ะ มันก็เป็นเมนูไอเนี้ย เอาเมื่อวานเป็นมัน วันนี้จะเป็นไอนี่ข้าวโพด ไม่ได้ว้าวเท่าไหร่นะ รู้สึกว่า แต่เรารู้สึกว่าเมื่อวานกิมจิโอเค เปรี้ยวหน่อยๆ ลองชิมก่อน
โอ้วันนี้มันเมนูใหม่
แล้วก็ สั่งของทอด ของทอดเมื่อวานเหมือนจะไม่มีเฟรนช์ฟรายแต่วันนี้มีเฟรนช์ฟราย
อ๋อ ฝึกของไงงง ปลา
ค่ะ
ฮัลโหล อุ้ยข้าวโพดหอมมาก
คือเมื่อวานมันเป็นมันใช่ไหมเดี๋ยวเราลองข้าวโพดเราว่ามันของญี่ปุ่นทำได้ดีกว่า อันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียว เป็นเรียงเม็ดกว่าบ้านเรา แล้วก็ หวาน หวานนุ่ม อร่อยว่ะ กูว่าดินเขาดีอ่ะ ด้วยอ่ะ ก็เลยอร่อยอ่ะ ข้าวโพดเขาทำอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ เป็นไงเอ๊ะ
ดี
เนาะเมนูเนี้ย
กินได้ สิ่งนี้คืออะไรวะแฮมเหรอ
แฮมที่มีหนัง
แฮมมีหนังหมู มีสองแบบ
อืมใช่มีสองแบบให้เลือก
เหมือนเป็นชาชูเหรอ อันนี้แล้วก็แบบ
เออ
มันเหมือนชาชูที่แบบมันม้ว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 น
มีหนัง อืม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  feel อะไรนั้น ไปกันค่ะ ทุกคนสิ่งเนี้ยมันคือ corn cheese อร่อยมากฟังนะอันนี้อร่อยมาก
ฟังนะอันนี้อร่อยมาก
แล้วก็อันเนี้ยอร่อยมากที่เราสั่งมาเมื่อกี้หมี่อร่อยแบบเส้นมันอร่อยมากอะแล้วก็หมูแดงอร่อยมากถ้าใครมาก็มากินนะ
นี่
โอ้โหอันนี้ perfect match มากโทษนะทุกคน ข้าวผัด สับปะรด
หอม
อร่อย
แต่ชอบ
อือหือ perfect match มากอันนี้ข้าวเกรียบกุ้งกับสิ่งนี้ อร่อย
มึงไปตักซอสไม่มีซอส มึงจะเอาอะไร เอามะเขือเทศอย่างเดียว ก็ใส่ถ้วยมาให้น้อง
มาแล้วจ้า ข้าวเวียดนาม
เขาก็ขยันเดินมารวบของกูจัง
จะดีไหม เดี๋ยวเรามารีวิวกันข้าวประเทศที่ส่งออกข้าวเป็นอันดับต้น
เป็นไง
ในแถบ
มึงมันไม่ใช่ข้าวหอมมะลินะ
เอเชีย มึงรู้ได้อย่างไรว่ามันไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
มึงไม่ได้กลิ่นปะล่ะ
เยอรมันขายข้าว
มึงอามึงดมมา
ไม่เวียดนามมีข้าวหอมมะลิด้วยเหรอ
โอ้โหมีสิคะ
อ๋อโอเค
คู่แข่งอันดับหนึ่ง
เออคู่แข่งอันดับหนึ่งอ่ะชิมข้าวธรรมดาก่อน นี่มีความรู้สึกว่าข้าวเขามีความ ไม่เรียวเหมือนไทย
นุ่มนะ แต่นุ่มแต่นุ่ม
จะไม่หอม
นุ่มแต่ไม่หอมอืม
อืมนุ่ม
เหมือนไม่ใช่หอมมะลิหรอก
อืมงั้นก็ต้องเทียบในเกรดที่มันไม่ใช่หอมมะลิเหมือนกัน
อืม
ถ้าคนที่ไม่เคยกินข้าวเป็นอาหารหลักจะไม่รู้จะแยกไม่ออก
ก็คือข้าวก็คือข้าว
ถ้าต่างชาติอ่ะจะไม่เคยกินข้าวเป็นหลัก
ใช่ข้าวก็คือข้าว แต่
แต่ถ้าคนกินข้าวก็คือจะ รวบกูหมดแล้ว
<laughs> รวบมึงห้ามแดกอะไรต่อเพราะมึงนั่งมา2 ชั่วโมงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่ จริงเปล่า
มึงกินตั้งแต่6:30อะตอนนี้กี่โมงแล้ววะ
ชั่วโมงหนึ่งแหละ
แม่กิม
เห็นไหมชั่วโมงหนึ่งอะนั่งกินไปชั่วโมง
กี่โมงแล้ว
50 ชั่วโมง 20
อีเด็กอ้วนสามคนนี้
เห็นไหม
ไม่ไว้เจมาที่หลังอีเ
อืม
กูนั่งริมสุดแล้วนะ
ด็กอ้วนสองคนนี้
ยังจะแย่เข้ามา รวบกูอยู่นะ
อ่ะใดๆแล้วแปลว่าดีไหม
ดีดีนุ่ม
อืม
แต่ว่ามันไม่หอมไม่หอมแบบไม่ได้กลิ่นหอมมะลิเลยไม่เหมือนหอมมะลิบ้านเรา
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาใช้ข้าวหอมมะลิหรือข้าวอะไรนะแต่ว่านุ่มนุ่มนุ่มคล้ายๆมันจะเหนียว
เขาดูเกาะตัวมากกว่าข้าวเราไหม
นุ่ม
เออ
เหนียว
เออ
ไม่หอม
นุ่มเหนียวไม่หอม อ่า เราเป็นทาสรักแตงโมมาก มึงแตงโมอ่ะกูชอบกินน้ำแตงโมมากแล้วที่เนี่ย
กูบอกแล้ว
มึง เขาเป็นแตงโมแบบแตงโมจริงๆอ่ะแตงโมที่บีบออกมาจากลูกแตงโมอ่ะ วันนี้ขอ recap เลยนะสปาเมื่อวาน ด้วยคำประโยคเดียวเท่านั้นว่า กูอยู่ของกูดีๆ
กูอยู่ของกูดีๆก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ได้เลย แล้วเป็นไงแล้วมึงตื่นมาพร้อมกับคำว่าเลยนะ
ทำคือเรา
ขอเพลงขึ้นเลยค่ะ แล้วปากเขียวอ่ะทาครีมกันแดดทาครีมให้อ่ะก็ มันก็ลูบตามธรรมชาติอ่ะเนาะแบบมึงอย่าลูบแรง กูเจ็บมาก แค่ลูบก็เจ็บแล้วอ่ะ คือเนื่องจากเขาอ่ะไม่รู้ว่ามันแบบจริงๆแล้วถ้ามันตึงอ่ะมันควรจะ
ไม่เราเลือกระดับความแรงแบบไหนตอนที่เราติบอกเขาไป
อ่ะ เราเลือก strong ทั้งหมดเพราะเราคิดว่า
แรงสุดหนัก
ใช่เพราะเราคิดว่าเออมันก็จะคล้ายๆกับการนวดแผนไทยบ้านเราอะไรเงี้ยคือถ้ามันกดเจอในตำแหน่งที่มันจุดที่ใช่อ่ะเขาก็จะเน้นขยี้นั่นคือ
ถูกต้อง
strong ใช่ไหมแล้วแบบพอมันรีดไปเจอที่มันไม่ได้ตึงมากเขาก็จะเบาลงให้แต่เนี่ยไม่
นะ
มึง strong ทุก area ของบริเวณนั้นที่เราติ๊กว่า strong ไปเลยอะเราขึ้นแบบ
ก็มึงเลือกเองอ่ะ
ขึ้นเขา
โทษใคร
ใช่เราไม่บอกให้เขาหยุดด้วยเพราะคิดว่าเออเดี๋ยวเขาก็น่าจะเบาลงให้หรือเปล่าเนี่ย
มึงเลือกเอง
มึง
กู strong ไปทั้ง
กูหันไปบอกมึงแล้วนะว่ามึงอ่ะบอกเขาได้เว้ยมึงถ้ามันเจ็บบอกได้ ไม่มีใครได้ยินเสียงกูตบเตียงเหรอได้ยินไหม
ไม่มึงรู้ไหมว่ากูคิดว่าเขาเสียงอะไรกูคิดว่าเขาเสียงเขาสับแบบ
ใช่
จริงกูคิดว่าแบบทำไมเตียงข้างๆเขาถึงสับวะ ทำไมกูทำไมเขาไม่เห็นสับให้กูเลยวะ
ไม่กลัวรู้แค่ว่าอีการสับอ่ะมันคือการจะจบคอร์สแล้วเราคือเราอ่ะนอนเตียงติดกัน3คนใช่ปะเราก็
มันหันหน้ามามองกันไม่ได้มันบอก
ใช่เรานอนคว่ำเรารู้อยู่แล้วแต่คราวนี้เราได้ยินแบบเสียงสับเราก็คิดว่า
สับ กูคิดว่าเขาสับกูไม่รู้ว่าพี่มอนตบ
เตียงเจมอนนี้ทำไมเขาไม่มี pattern เลยวะทำไมเขาสับก่อนเลยวะกูแบบเพิ่งนวดไปไม่ถึง5 นาที ที่ไหนได้ความจริงมึงเฉลย
พี่มอนตบเตียง มันเจ็บอะมึงพี่มอนตบเตียงให้เขาเบาหน่อยเบาหน่อยหนู หนูเบาหน่อยค่ะ
ตอนนั้น
ตลกว่ะ
โอ้ยตลกมากอ่ะ
มึงทำไมเราตลกกันขนาดนี้อะ
จริงตลกขนาดนี้ได้ยังไง
เรายังไม่มีผัวนะ
จีบได้นะคะ
กูงงอยู่นะ
จีบได้นะคะ
อยู่ได้นะคะ
บ้านมีกิจการอย่างดีเลยค่ะยิ่งใหญ่ค่ะรวยมาก
มานี่แต่งงานน้องคุณเราเป็นเจ้าของคลินิกนะคะแล้วมีเยอะด้วย เก็บได้นะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ลิแบบเขาเรียกว่า recap คร่าวๆก่อนว่าเราจะไป แลกเงินก่อน
ก่อนอื่น
<laughs> ก่อนอื่นเลยคือเนื่องจากเราอะไปแลกเงินที่สนามบินแล้วคราวเนี้ยพี่คนที่เป็นแบบพนักงานธนาคารบอกว่า
ทำไมเหลือ
คือเราจะแลก 8,000 แล้วคราวเนี้ยเพื่อนเราแลกไปก่อนแล้วประมาณ 5,000 เนาะแล้วบอกว่าเนี่ยถ้ามันพอหรอใช้แบบไหวแบบหมดเหรอคะ
หมดหรอเออ
ถ้าเหลือเอากลับมาแลกเนี่ยเรทต่ำมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะขาดทุนนะโอเคงั้นเลยแบบโอเคงั้นแลกเท่าเพื่อนค่ะ
มันจะขาดทุนนะ
5,000 มันก็ได้แบบประมาณ 4,000 กว่าๆมา ตอนเนี้ยใช้หมดตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ
ไม่มีใครพอสักคนบอกเลย
ไม่พอก็เลยเดี๋ยวจะไปแลกที่ห้างร้านทองแล้วเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูว่าร้านทองอ่ะเรทดีกว่าที่เราแลกหรือเปล่าเพราะว่าเราแลกมา
ร้านทอง
0.0015 เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันดีกว่าเดี๋ยวเราปักพิกัดไว้ให้ด้วย
เข้ามาดานัง
ถ้ามาดานัง
เข้ามาดานังนะ
มันไม่ใกล้กับ มันไม่ไกลจากที่ที่เราพักเลยอ่ะเดี๋ยวเรามา recap ให้แล้วก็ไป ซื้อของฝาก ก็คือพอแลกเงินแล้วแหละมีเงินแล้วเดี๋ยวไปซื้อของฝากอีกอย่างนึงที่ต้องมาลุ้นอีกทีนึงคือกระเป๋าน้ำหนักจะเกินหรือเปล่า
เรามันลูกเศรษฐี
เพราะว่าอะไรบอกว่าไม่ต้องโหลดมาแค่นี้จะแบบจะไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะโทษนะวันแรกซื้อเสื้อผ้าไปแล้ว 2-3 ถุง ของนู้นก็จะเอาของนี้ก็จะเอา เกินแน่นอนขนาดเงินยังแลกเพิ่มเลยอะ ตลกมากโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปร้านมิชลินด้วยมิชลินวันนี้ที่เป็นอาหารเวียดนามที่ต้องไปกินแล้วก็ไปร้านกาแฟกุบกิบ ไปค่ะ คือใส่เสื้อสีดำมาเพราะอะไรกูมีทุกสี
แล้วมึงดูกระเป๋าใบเล็กมัน แครี่อีดอก
เล่นอะไรนะแม่
หัวหน้าทริปกู
เล่นเตยสี
เตยสี
แก่มาก
ชนะเอ้า
เตยสี
แรงมา
เตยสีเหรอ
ก เตยสี
อายุเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่เจนซีนะจ๊ะอันนี้คิดเจนซีแม่
มันอาจจะกลับมาฮิต
โอเคเจน